CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน Catch five Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five กับรายการ Catch five ไอ ที มาพบกับผมก๊อฟ Catch five ที่จะมาแนะนำเทคนิคได้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน Windows 11 ครับ กับวิธีการเปลี่ยนภาษาเมนู Windows 11 Home Single Language นะครับ ให้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่าหลายครั้งนะครับที่มีคนสอบถามมาว่าเขาต้องการเปลี่ยนภาษาเมนูนะครับ ซึ่งพี่ก๊อฟเคยทำคลิปมาแต่ว่าอันนั้นเป็น Windows 11 Pro ใช่ไหมก็สามารถเปลี่ยนได้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิด Windows 11 Home Single Language เนี่ยจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ ต้องมีฟังก์ชันหรือ patch เข้ามาแก้ไขนะครับ พี่ก๊อฟก็ไปหามาแล้วนะครับสำหรับคนที่สอบถามมาก็สามารถนำ patch นี้นะครับไปแก้ไขได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเปลี่ยนภาษาเมนูบน Windows 11 Home กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการเปลี่ยนภาษาเมนู Windows 11 Home Single Language นะครับให้เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับที่มาพร้อมกับ Windows 11 Home Single Language นะครับตามตามปกติเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาเมนูได้นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยช่างเลือกภาษาไหน เราก็ต้องใช้ภาษานั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยเลือกภาษาไทยให้เรา เราไม่อยากจะใช้ภาษาไทย เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ นอกจากจะลงใหม่ใช่ไหมทำให้เสียเวลานะครับ หรือบางครั้งเลือกมาเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราเรียนรู้ภาษาไทยอยู่นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชันภาษาไทยเพื่ออ่านข้อมูลต่างๆได้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่ก๊อฟจะแนะนำขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ เริ่มต้นต้องบอกว่าจะมี patch ตัวหนึ่งนะครับช่วยได้นะครับ แต่ก่อนจะไปดู patch นะครับพี่ก๊อฟขออนุญาตเปิดดูไว้ก่อนว่าเครื่องที่พี่ก๊อฟแนะนำเนี่ยคือ Windows 11 Home Single Language ก่อนนะครับ ก็มาที่ Start นะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่า อันนี้เป็นภาษาไทยนะ การตั้งค่านะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มาเลือกที่หัวข้อระบบนะครับ อันนี้นะครับของพี่ก๊อฟนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ นี่นะฮะ ก็คือ Windows 11 Home Single Language นะฮะเห็นไหมนะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดโดยปกติก็คือกดมาที่เวลาและภาษานะครับ แล้วกดมาที่ภาษา and ภูมิภาคนะครับ ตรงนี้นะ เวลาภาษาแล้วกดภาษา and ภูมิภาคเนี่ย ถ้าตามปกตินะครับ ถ้าเป็น Windows 11 Pro นะ จะสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ แล้วก็การเพิ่มภาษาไปได้นะครับ แต่เนี้ยเปลี่ยนไม่ได้เห็นไหมมันบอกแล้วว่า Windows ของคุณเนี่ยใช้สนับสนุนแค่ภาษาเดียวเท่านั้นเห็นไหมนะครับ แล้วทำยังไงนะครับในการแก้ไขปัญหานะครับ ก็คืออ่าปิดหน้านี้ออกไปนะครับ มาดูที่ตรงนี้พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง กดไปที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ จะมีฟังก์ชันตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือให้คุณไปดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นตัว patch นะครับในการแก้ไขก็กดดาวน์โหลดเข้ามาได้เลย ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ เมื่อกดดาวน์โหลดเก็บไว้แล้วนะครับ ก็กดมาที่ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ นี่ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์ตัวนี้เริ่มต้นจะเป็น zip นะครับ zip ไฟล์อ่ะพี่ก็ปิดลบตรงนี้ก่อนอ่ะนะครับ zip ไฟล์แบบนี้นะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่าแยกทั้งหมดครับ แยกทั้งหมดนะครับ นะครับ เพื่อแตกไฟล์ออกมานะครับ ตรงนี้นะ นะครับ แล้วกดแยกทั้งหมดนะครับ จากนั้นก็จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ ก็กดเข้าไป ง่ายๆแบบนี้นะ เริ่มต้นแตกไฟล์ก่อนนะครับ คลิกขวาแยกไฟล์ แล้วก็จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ กดไปที่โฟลเดอร์นี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อสำคัญตัวนี้ครับ นี่คือ path ในการเปลี่ยนภาษาเมนูของเรานะครับ ให้เลือกได้ไม่ว่าจะเป็นไทยนะครับ หรืออังกฤษนะครับ ก็คือสลับกันนะครับ วิธีการนะครับ การใช้งานก็คือคลิกขวานะครับ เลือกนะครับ ก็คือใช้งานในฐานะผู้ดูแลระบบครับ ใช้งานในฐานะผู้ดูแลระบบก็คือ run admin นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ไอคอนแบบนี้นะ นี่นะครับ ตรงนี้นะ กดขึ้นไปได้เลยครับ จากนั้นก็กดเรียกใช้ครับ อ่า นะครับ นี่คือเมนู DOS ที่รันขึ้นมานะครับ คราวนี้มันจะมีทั้งหมดให้เลือกนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือมี อี เอ็น ก็คืออังกฤษนะครับ ที เอช คือไทยนะครับ คุณก็สามารถเลือกเลขตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ จะมีไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมี หนึ่งถึงสี่ ก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็คืออาจจะมี หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ เป็นไทยนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ คราวนี้เราจะเลือกเมนูนะครับ เดิมของพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นภาษาไทยใช่ไหมพี่ก๊อฟต้องการเป็นภาษาอังกฤษ พี่ก๊อฟก็เลือกกดหมายเลขหนึ่งครับ แล้วกด enter ครับ กด enter นะ จากนั้นก็คือ install finish แล้วฮะ เห็นไหมนะครับ คราวนี้มันจะมีให้เลือก สอง อันระหว่าง หนึ่ง restart สอง ยังไม่ restart นะครับ คือถ้าเกิดยังไม่ restart เนี่ยเมนูยังไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะ restart ดูให้ดูนะครับ นะครับ กด หนึ่ง นะครับ ปุ๊บ นะครับ มันจะ restart ระบบนะครับ คราวนี้นะ จากนั้นก็รอครับ เดี๋ยวจะคู่ก็คือจะมีระบบรันขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราดูกันครับ นี่นะครับ กดเข้าไปครับ อ่ะสังเกตตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลย นี่ ล็อกอินนะครับ นี่เป็นภาษาอังกฤษเห็นไหม เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ อ่ะลองคลิกขวานะครับ นี่เห็นไหมเมนูเป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วนะครับ หรือกดไปที่ start กด setting ครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ นะครับ time and language นะครับ กดไปที่ language นะครับ นี่เห็นไหมก็จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ นี่ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถแก้ปัญหาคนที่เป็นเมนูภาษาไทยต้องการเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ หรือต้องการเปลี่ยนจากเมนูภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยก็หลักการเดียวกันครับ กดเข้าไปนะครับ ไปที่ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา run admin นะครับ เนี่ยครับ run admin กดเข้าไปนะครับ แล้วกด run นะครับ หลักการเดียวกันต้องการเป็นภาษาไทยกดหมายเลขสี่ แล้วกด enter นะครับ คราวนี้เรามาดูเป็นภาษาไทยบ้าง กดเลขหนึ่งครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ก็จะเป็น restart เห็นไหม restarting นะครับ เมื่อกี้เป็นภาษาไทย คราวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะ คราวนี้เป็นภาษาไทยดูตรงนี้ฮะ เห็นไหม นี่นะครับ เมนูนะครับ เห็นไหมเป็นภาษาไทยแล้วเห็นไหมนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเป็นภาษาไทยเห็นไหมครับ นี่คือการแก้ไขปัญหานะครับสำหรับเมนูนะครับที่เป็น Windows Home Single Language นะครับที่เขาโหลดมานะครับไม่ภาษาไม่ตรงใจตามความต้องการนะครับแทนที่เราต้องลงใหม่คราวนี้ไม่ต้องลงแล้วใช้ตัวฟังก์ชันนี้นะครับช่วยในการแก้ patch นะครับคือแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับก็คือขั้นตอนง่ายๆสำหรับคนที่เจอปัญหาว่าตัวเมนูนะครับเป็นภาษาที่เราไม่ต้องการเห็นไหมนี่เป็นภาษาไทยแล้วเรียบร้อยนะครับก็ใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับก็ลองนำคลิปนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ